สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ประเทศไทยเหมือนถูกโจรครองเมือง นั่งดูรัฐบาลทำงานมาเข้าปีที่สองแบบไม่มีอคติ จากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินมาถึงรัฐบาลแพทองธารชินวัตร ไม่มีอะไรจริงๆ มีแต่ถลุงเงินแล้วก็ตัดตอนพูดโฆษณาชวนเชื่อผลงานของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยในอดีต ของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร นั่นก็ด้วยจุดประสงค์ เพื่อสร้างภาพฟอกขาวให้นายใหญ่เจ้าของคอกดูดีมีราคา ไม่ใช่ผู้เคยต้องโทษคดีทุจริตประพฤติมิชอบขณะเป็นนายกรัฐมนตรี เฉพาะนายเศรษฐาคนเดียว ระหว่างเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแค่1 ปี ได้ผลาญเงินแผ่นดินในการเดินสายเวิร์นทัวร์เป็นเซลแมนเบอร์หนึ่งของประเทศ จากการเหมาเช่าเครื่องบิน รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆในแต่ละครั้ง ไปประชุมเวทีระดับโลกพร้อมกับข้ออ้างว่า จะเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติให้ขนเงินเข้ามาลงทุนในประเทศไทยรวมทั้งหมด 17 ครั้ง ประเมินตัวเลขกันออกมาแล้วหมดเงินไปไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท ภาพที่เห็นซึ่งสวนทางกับเงินที่หมดไปคือ นายเศรษฐาเป็นเซลแมนมีผ้าขาวม้าผูกคอตัวสูงโย่งสวมถุงเท้าสีแดง เดินสร้างภาพโชว์บนถนนเหมือนเดินอยู่บนแคทวอล์ก เป็นนายแบบขายผ้าขาวม้าและผ้าไทยในกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ในปารีสฝรั่งเศสและในเมืองมิลานประเทศอิตาลีเป็นต้น ถึงวันนี้ นายเศรษฐาตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ยังไม่เห็นเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยสักเม็ดเดียว มีแต่ขนเงินบินข้ามหัวไทยไปลงทุนในมาเลเซียและอินโดนีเซีย และที่เห็นชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งในสมัยรัฐบาลของนายเศรษฐาก็คือ เงินงบประมาณแผ่นดิน 5,000 ล้านบาท ตัวเลขกลมๆจำนวน 5,164 ล้านบาท ที่อนุมัติให้มาดามแพเมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ นำไปถลุงเพื่อทำกิจกรรมดันซอฟต์พาวเวอร์ไทย11ด้าน จนบัดนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่า ผลสัมฤทธิ์คืออะไรจากกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ 11 ด้าน โดยที่เงินก้อนโตจำนวนนี้ ถูกมาดามแพร ซึ่งเป็นลูกคุณหนูพ่อรวย ละลายหายไปหมดสิ้นแล้ว คือด้านหนังสือ 69 ล้านบาท ด้านภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ สารคดี แอนิเมชัน 545 ล้านบาท ด้านอาหาร 1,000 ล้านบาท ด้านออกแบบ 310 ล้านบาท และด้านท่องเที่ยว 711 ล้านบาท ด้านดนตรี 144 ล้านบาท ด้านเกม 374 ล้านบาท ด้านเฟสติวัล 1,009 ล้านบาท และศิลปะไทย 380 ล้านบาท ด้านแฟชั่น 268 ล้านบาท และด้านกีฬา 500 ล้านบาท พูดกันจริงๆแล้ว เมื่อมาถึงรัฐบาลของมาดามแพร ที่ตัวนายกรัฐมนตรีไร้สติปัญญาด้อยประสบการณ์ และขาดความรู้ความสามารถ แต่อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณผู้เป็นบิดา เข็นขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศ เพื่อให้เป็นตัวตายตัวแทนนั้น ก็ไม่เห็นมีอะไรใหม่อีกเช่นกัน มีก็แต่ราคาคุย ซึ่งไม่เป็นไปตามที่มาดามแพรที่ใช้สมองกลแทนสมองตนเอง จนได้รับฉายาว่า นายกรัฐมนตรี iPad ได้แถลงต่อสมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 67 ว่า จะขับเคลื่อนนโยบายที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพื่อแก้ปัญหาของประเทศให้สำเร็จ ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คำสวยหรูที่เป็นวรรคทองของมาดามแพรจากการแถลงนโยบายต่อสมาชิกรัฐสภา มีอยู่ 3 ประการด้วยกัน คือ 1. เพื่อสร้างโอกาสทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี 2. เพื่อนำพาความภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทย และ 3. เพื่อสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกว่าให้แก่ประเทศไทยจากวันนี้ไปถึงอนาคต จากวันที่มาดามแพรแถลงนโยบายด้วยวรรคทองสวยหรูดังกล่าว จะเห็นก็แต่ในประการที่ 3 ที่ว่า เพื่อสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกว่าให้แก่ประเทศไทย จากวันนี้ไปถึงอนาคต แต่ก็ต้องมีหมายเหตุเป็นคำถามอีกว่า อนาคตที่ดีกว่านั้นของประชาชนหรือว่าของใคร โดยมีข้อสังเกตชวนให้ขบคิดว่า อนาคตที่ดีกว่าของประเทศไทยนั้น แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ของประชาชน แต่อาจจะเป็นของเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง คือทักษิณชินวัตรเสียมากกว่า เพราะใครก็รู้ว่าการเป็นเจ้าของพรรคการเมือง เพื่อเลี้ยงดูลูกพรรคจำเป็นต้องใช้เงินมหาศาล เพื่อที่จะชี้นิ้วบงการให้ทุกอย่างเป็นไปตามเจตจำนงของตน เวลานี้ที่เห็นสสพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลของมาดามแพรง่วนอยู่3เรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจและผลประโยชน์ทับซ้อน คือเรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อต้องการฉีกรัฐธรรมนูญปราบโกงนักการเมืองชั่ว ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันทิ้ง เรื่องตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติ และเรื่อง MOU 44 อันเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์พลังงานขุมทรัพย์ใต้ทะเลที่เกาะกูดจังหวัดตราด มูลค่ากว่า 20 ล้านล้านบาท ทั้ง3เรื่องใหญ่ดังกล่าวนั้น จะพูดว่าเป็นเพราะทำด้วยความไม่สุจริตใจก็ไม่ผิดนัก จึงทำให้เวลานี้ต้องติดขัดไปหมดอย่างมิอาจเดินหน้าต่อไปได้ เรื่องรัฐธรรมนูญก็ติดขัดเกี่ยวกับกฎหมายประชามติ เรื่องประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็ไม่กล้านำชื่อนายกิติรัตน์ ณ ระนองเพื่อให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ และเรื่อง MOU 44 ที่เกี่ยวกับเกาะกูดก็ยังชะลอเรื่องการตั้งคณะกรรมการ JTC เพื่อดูทิศทางลมจากเสียงต่อต้านที่ดังกระหึ่มอยู่ในเวลานี้ ที่สุดแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ ถ้าหากกระทำด้วยความสุจริตใจย่อมสำเร็จผลโดยราบรื่นทุกเรื่องทุกประการ ดังโครงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ว่า สุจริตคือเกราะบังศาสตร์พ้อง รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ